ในมื้อนี้พ่อปู่กับแม่ย่าฉันก็ได้ออกไปนา เพราะว่าหยังติ เก็บข้าวเกี่ยวแล้วแม่นบ่ เอาใหม่ เว้าใหม่ เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว <laughs> จากนั้นหม่องไฮ่นาก็สิไถค่ะ ไถเฮ็ดหยังวะติ ไถปลูกมัน ได้นิดได้หน่อยก็ดีว่าแต่ได้ปลูก บอกแล้ว คนดูคนหมั่นอย่างพ่อปู่กับแม่ย่าฉันนะ อยู่ซื่อบ่เป็นค่ะ พื้นที่ในอณูบริเวณที่ดินนี่ปลูกให้เบิด สิปลูกกิน ปลูกขาย ปลูกแจกกะอย่า ขอให้ได้เฮ็ด <laughs> และนี่เคยเห็นตั้งแต่ลูกชิ้นยืนกินแม่นบ่ อันนี้กินข้าวปุ้นค่ะ ยืนกินข้าวปุ้นไปเลย มันนั่งบ่ได้ มันดากจ้ำแป้นบ่ได้ เพราะว่าหยังติ เดี๋ยวมันก็ได้ขลาดลูก เที่ยวกินแล้วก็เที่ยวแล่นมาเบิ่งอู่ค่ะ แล่นมาเบิ่งว่าลูกชายสิตื่นบ่ แต่ว่ามื้อนี้ก็นอนดีดีเด้หญิง แต่ว่านอนสาวเดียว นอน 11 โมงฮอดบ่าย 3 กัก แล้ว 11 โมงกับบ่าย 3 เป็นช่วงเวลาที่แม่ปั๊มนมพอดี ม่วนกุ๊บค่ะ <laughs> จากนั้นตัดภาพมาที่ 4 โมงแลง ก็พากันย่างออกมาเล่นมาชมสวนคือเก่า และนี่พี่สาวคนโต พี่สาวคนเดียว น้องมิวน่ะ นางเป็นอีหยังบุหญิงกับหม่องนี่หม่องหน้าบ้านนี่ นางเห็นมันหกบ่ได้เลยเด้ ฉันสังเกตตลอดเลยตั้งแต่ฉันมาอยู่บ้านนะ ถ้านางเห็นหม่องนี่นางสิแบบ โอ๊ยน้อ นางสิว่าจั่งซี้ล่ะ มาเคลียร์อีกแล้ว นางสิจ่มให้ไก่จั่งซี้นะ แล้วนางก็สิไปกวาด นี่ล่ะลูกสาวฉัน สายเลือดแม่ย่านี่แรงกล้าอีหลี ความเห็นแนวจั่งซี้แล้วสิบ่ยอมปล่อยผ่านอยู่ซื่อๆบ่เป็นค่ะ <laughs> พ่อปู่กับแม่ย่าก็กลับมาจากนาช่วงประมาณ 5 โมงแลงแม่นบ่ แล้วมื้อนี้แม่ย่าฉันก็ได้ถามน้องมิวว่า อีหล่าอยากกินข้าวจี่บ่ ที่ถามเพราะว่าหยังว่าติ เจ้าของก็อยากคือกันนั่นนะ แล้วมื้อนี้เพิ่นก็ไปซีดเบ็ดได้ ได้ปลาตะเพียนใหญ่มาสามโต กับข้าวในแลงนี่ก็สิมีปิ้งปลาตะเพียน แล้วก็ปลาอีหยังอีกก็ชนิดหนึ่ง ฉันก็บ่ฮู้จักชื่อ ฉันลืมแล้ว แม่ย่าฉันบอกอยู่ แล้วก็สิจี่ข้าวจี่นั่นล่ะ ส่วนฉันติ เมนูเส้นคือเก่าค่ะ เช้าเที่ยงแลงบ่มีเบื่อ ขนมจีนน้ำยาปูเหมือนเดิม แม่ย่าฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ กูยอมใจมันอีหลี มันกินได้ซุคาบ สมชื่อว่ามันมักอีหลีเนาะ <laughs> แล้วแม่ย่าฉันลาวก็เลยว่าบ่แปลกที่อีน้องมิวมันมักกินเส้นย้อนไผ โอ้ย พ่อก็มักกิน แม่ก็มักกิน พ่อปู่ก็เว้าอีกเด้บัดนี้ โอ้ย จะแม่นลูกเส้นเอ้ย ลูกเส้น ว่าติว่า <laughs> มื้อนี้ก็ได้นั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันตอนแลง มื้อนี้แม่ย่าฉันก็กินข้าวค่ะ เพราะว่าหยังติ ลาวคิดอยากข้าวจี่นั่นล่ะ ลาวเลยกินข้าวแลง ปกติลาวก็บ่กิน ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ ปัดโธ่ กูลงมือจี่เอง ปานนี้สิบ่กินจั่งใด พะนะว่า <laughs> แล้วเมนูข้าวจี่ทาไข่น่ะหญิง มันเป็นเมนูโปรดน้องมิวเลยเด้ น้องมิวกินบักหลายเนาะ และนี่ค่ะ ขอขอบคุณรีวิวจากผู้ใช้จริงอีกผู้หนึ่งเด้อ หนูใช้น้ำตบได้สักพัก รู้สึกว่าหน้านุ่มอิ่มน้ำ จากหน้ามัน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าไม่มันเหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่บอกแล้วผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาดีทุกตัวค่ะ โดยเฉพาะน้ำตบพระเอกของเฮาเลย หลายคนก็สิว่า เอา ใส่แต่ครีมซื่อๆบ่ได้ติยาย เป็นหยังคือต้องใส่น้ำตบ น้ำตบนะหญิง ซอยในเรื่องเปิดผิว เปิดรูขุมขน แล้วก็ซอยในเรื่องขับผิวให้ผิวเธอใส แล้วมันก็สิซอยดูดสารต่างๆ อย่างเช่นสารสเตียรอยด์ที่พวกเธอใส่มาก่อนหน้านี้จั่งซี้นะ บอกเลยว่าน้ำตบของแบรนด์เอดนะ เป็นนายแพทย์ให้ผิวอย่างดีเลยล่ะ หลังจากนั้นก็พากันหาอาบน้ำอาบในแยกย้ายกันเข้านอน คุณแม่ก็สิมาดมยาดมหลอดใหญ่สองหลอดคือเก่า นอนหลับฝันดีค่ะ มีความสุข <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้า น้องมิวก็ตื่น แล้วก็แต่งตัวล็อกจอกเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ บรรยากาศเช้านี้ก็สิมีแดดอ่อนๆ แต่ว่าอากาศก็เย็นอยู่ บอกใส่เสื้อกันหนาวก็บอกยาก คือหยังนี่ลูกสาวคนโตนี่นางว่าจั่งใดฮู้บ่ หนูหุนหวย นางก็ได้มานั่งถ่ารถล็อกจอกอยู่มุมเก่ามุมเดิมที่เดิมที่ประจำของนางนั่นล่ะ <laughs> โตตุนก็เหมือนเดิมค่ะ เวลาเก่าเวลาเดิม หลับแบบนี้จนมาฮอด 9 โมง ก็จนว่าแม่ปู่กับย่ากินข้าวแล้วพู้นล่ะจั่งค่อยตื่น อ้าว อีอันนี้เป็นถ่ายวิดีโอกลับหัว เป็นบ่เช็คภาพเช็ควิดีโอดีๆแน่ <laughs> ก็เห็นอยู่เด้หญิงตอนตัดต่อน่ะ แต่ว่าขี้คร้านเอามาแก้แหม นี่แหละคนมักง่าย กับข้าวเช้านี้แม่ย่าก็นึ่งปลาตะเพียนที่ได้มาเมื่อวานนี่แหละ ที่ลาวซีดเบ็ดน่ะ ก็สินึ่งใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าก็ซื้ออยู่นำคุณครูอยู่โรงเรียนค่ะ เขาเจ้าเพาะ แล้วก็มีปูนาลาวไปก่นมาได้นี่ล่ะ ก็สิมาทอดกรอบๆ อยากสิบอกว่าแซ่บบักคัก แซ่บเบิดปี แซ่บตลอดละเจ้า ลูกเพจว่า แล้วมื้อเช้าเนาะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็โทรมาตั้งแต่ตี 5 ครึ่งพุ้นเด้หญิง โทรมาว่าจั่งใดฮู้บ่ เพิ่นฝันบ่ดีว่าซั่นว่า ฉันก็เลยว่าเธอฝันว่าจั่งใด นางว่านางฝันว่าฉันตุยว่าซั่นว่า ก็ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านใดนี่ล่ะบ้านหนึ่ง แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุจั่งซี้นะ แล้วน้องมิวน่ะไห้ว่าซั่น ไห้บักคัก ไห้แบบว่าแทบขาดใจเลยน้องมิวน่ะ นางบอกว่าเทิงฉันเสียใจ เทิงฉันเหลือโตนลูก น้องมิวไห้ ไห้จนแบบว่านอนละเมอเลยว่าซั่นว่า ในความฝันนะ ตื่นขึ้นมาก็เลยบ่สบายใจ ก็เลยฟ้าวโทรหาเมีย ฉันก็เลยว่าเธอแก้ความฝันใส่กองขี้ไป นางเลยว่าเรียบร้อยแล้วว่าซั่นว่า <laughs> ฉันก็เลยได้บอกว่าเออ ฝันร้ายสิกลายเป็นดี มันสิต่ออายุให้ฉันตั๊วนั่นนะ ฉันก็เลยทำเป็นแซวเนาะ ในความฝันคือสิดีใจเนาะเธอนั่นนะ สักพักว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ๊ย ก็บอกว่าฝันร้าย ฝันร้าย ก็ซั่นสิเว้าว่าฝันร้ายเฮ็ดหยังว่าซั่น เอ้า มึงค้อนกูเฮ็ดหยังนี่ <laughs> ล่าสุดหยอกบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นางซีเรียสแฮง นางบอกว่า อุ้ย ฉันบ่สบายใจเลย ฉันใจบ่ดีว่าซั่นว่า นางบอกว่าในความฝันนี่มันเหมือนจริงบักคักเลย ฉันก็เลยมาเว้าให้พ่อปู่กับแม่ย่าฟังเนาะ พ่อปู่แม่ย่าก็เลยว่า เออ บ่เป็นหยังดอก มันสิเป็นเรื่องดีว่าซั่นว่า ก็เลยสิบอกก้อนแก้วก้อนคำตามนั่นล่ะ นางก็สิได้อุ่นใจจั่งซี้นะ หญิงเอ้ย ฉันละเอ็นดูลูกเพจหลายคน เพราะว่าฉันก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ฉันบ่ค่อยมีคลิปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแม่นบ่ หลายคนก็บอกว่าบ่เป็นหยัง บ่ได้อยากเบิ่งเฮ็ดคลิปกับข้าว เอาใหม่ บ่ได้อยากเบิ่งคลิปเฮ็ดกับข้าวค่ะ อยากเบิ่งคลิปหมูต้าวดินแดน หญิง ยามฉันได้ยินจั่งซี้ฉันดีใจบักคักเลยเด้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณที่เอ็นดูโตตุน ขอบคุณที่เอ็นดูครอบครัวเฮา